วันนี้นะครับจะเราจะมาเล่น เอฟซี Mobile กับพ่อกัน อ่าวันนี้
วันนี้พ่อเล่นทีมอะไรดี
อ่าพ่อเล่นทีมอะไรอะ
หนูเล่นทีมอะไร
ลิเวอร์พูลสิ
อ่างั้นพ่อแมนซิตี้แล้วกันคู่ปรับ
ต้องเล่นลิเวอร์พูล อ่าได้
มา
มาทุกคนตอนนี้ก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้า โอ วี อาร์ พ่อเล่นทีมแมนซิตี้
ใช่ครับแมนซิตี้ครับ
หนูเล่นลิเวอร์พูล ตอนนี้ก็ออกไปจากอุโมงค์นะครับ เย้โว้พ่อทีมโหดเกิน
ทีมพ่อมีใครบ้างเนี่ยอีซักเหรอ
โอ วีอาร์โอ วี อาร์ เก้าสิบสามเลยอ่ะ อย่ายิง
เคลียร์แล้วครับตอนนี้
โอ้
เอาแล้วเดือด
บ้าเลยยิงไกลเลย กดผิดด้วยไงเมื่อกี้ <laughs> ไม่ได้ยิงไกลหรอก กดผิด <laughs> เอ้าโอ้เกือบแล้วเกือบโดนแล้วนะ
หนังเกือบพลาดไปแล้ว
เกือบโดนแล้วนะ เกือบโดนแล้วนะ
ทะลุโอ้โหย
อุ้ยเกือบ ลูซิโอ ไปแล้วโอเดการ์ด
นี่ไง
โอ้ยโดนเลย โอเดการ์ดลุยมาคนเดียว โอ้ยแล้วหลุดเลย โอ
โอ้ย
้ยดาบิดลายาเซฟไม่ได้โอ้ยเกือบเข้าไปแล้วเสียวอะเสียวจัดเลย เดี๋ยวเปิดมา เอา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 เกือบ เก็บโดนอีกรอบ บิเล่ ปูเปิดผิดอีก เมื่อข้ามฟากไม่ได้ อีซัก ลาเมเนสอูติดลูซิโอไปก่อน เบคแฮมมา เอาส่งอะไรนะส่งผิดอีก ข้ามฟากมาหาดิอาร์
ออกไหม ออกไหมเฮ้ยไม่ออกด้วย
โอ้โห เกือบแล้ว แล้วลูซิโอแย่บอลไว้ได้อ้าวแล้วติดเดียโก้โจต้ายังได้อยู่พิมปง แล้วยิงด้วย
โอ้โห
ซ้ายโอ้ยเกือบเข้า
จะยิงไกลไม่ไม่ได้เข้าง่ายๆหรอกโธ่
โอ้โห ขนาดเข้าขาซ้ายเอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเข้า
ไม่ไม่ได้เข้าง่ายๆหรอกไปส่งให้เขาทำไมอะเนี่ย
ทำไมพ่อไม่เปิดไกลอะดีอาร์ได้เลยแล้วเข้า
ส้มหล่นเลยว่ะโอ้โห
อันอันนี้คือแบบไม่ได้ยิงแรงอันนี้แค่แบบยิงเลียดไงเพราะว่าดานุโดนารุมาตัวสูง บริการ เจอหลาดมาแล้ว ตีเดอะบอยเอาเอา แบ็คแฮมเอาแล้วทีมไหนได้ฟาว เอาพอได้ฟาว แล้วให้ใครเบลลิงแฮมเบลลิงแฮม ซีดาน ซีดานเทิร์น แล้วเปิดมาให้โอเดกาด มาตินโอเดกาดเอาเร็วเฮ้ย <laughs> เกือบแล้วมองไม่เห็นบอลอีก เอาแล้วโมงได้โอ้แล้ว
ครึ่งแรก
หนึ่งศูนย์ ด้วยดีอาร์ยิง ลิเวอร์พูลขึ้นนำไปก่อนดีอาร์ยิงขึ้นนำ ดิโก้โจต้าโอ้ โอ้โห เฮ้ยได้ใบไหมเนี่ย
เสียบรอยเลยอ่ะเสียบรอยเลยอ่ะ
ได้ใบไหมอ่ะ
ใบแดงไป
เอาไม่ให้ใบโอ้โห แบ็คแฮมไม่ได้ใบเฉย เฮ้ยเบลลิงแฮมคนเก่าคนเดิม เฮ้ยเฮ้ยแย่ เฮ้ย เกือบหลับแต่กลับมาได้ เอา ถ้าไม่ติดจะถ้าไม่ติด อุ้ย เอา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  เอาอุ้ยยิงไกล ทับโซบ้า
เล่นเร็วเลยครับลิเวอร์พูล นี่ไง
หืม เฮ้ย โอ้
นี่ไง
ย
นี่ไง
โอ้
ต่อให้ก่อนหนึ่งลูกเป็นไงครับน้อง
โห อันอันนี้คือแบบ
ๆตีเสมอเข้ามาแล้วหนึ่งหนึ่ง
โอ้ตีเสมอ
ไงยึกยักไงรอรอไงไม่ยอมเข้า
อันนี้เข้าไม่ทันนะเนี่ย เข้าไปแล้วแต่มันมันไม่โอ เอ ไอ มันไม่ดี
มาแล้วครับกลับเข้าสู่รูปเกม
มา ยิงครึ่งสนามโชว์นี่ครึ่งสนามเข้าไหมโอ้เกือบเข้าแล้ว
หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
โอ้เกือบเข้าแล้ว ตะลุมะ ท็อปซูเบอร์ เกือบได้เดียเกือบได้ เดียเกือบหวานเจี๊ยบ โจต้ามาเอาฟิมปงแย่งไว้ไม่ได้ แล้วลูซิโอดักทางไว้ได้ ให้กับอีซัก
เฮ้ยหลุด
แล้วอุ้ยโดนารุมะอู
เฮ้ย นี่ไงโกเหนียว
้
มันได้กินง่ายๆครับ
โอ้โห
เปิดมุมเปิดมุม
อุ
เฮ้ย้
ย และออกเร็วออกบอลเร็ว จังหวะนี้เอา
โอ้โหโดนตัด
อย่าได้ เราเลี้ยงไม่ผ่าน ฟิมปง เอา จ่ายมาเบลลิงแฮมลูซิโอได้เอาแล้วเจอลาด
เฮ้ยทำไม
แล้วยิงไกลอยู่
ทำไมมันกดผิด
ไปไป แล้วหมดเวลาเสมอ
โอ้ โห มีต่อเวลาปะ
ไม่มีอันเนี้ยอันนี้คือไม่มีเดี๋ยวเราต้องไปดูเกมที่สองนะทุกคน
แก้มือแก้มือเกมที่สอง
อันอันนี้คือเราเสมอกัน
เกมแรกจบไปแล้วครับเก้าสิบนาทีเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
เออ กินกันไม่ลงนะทุกคนกินกันไม่ลง มาเกมที่สอง เหมือนเดิม แมนซิตี้เจอกับลิเวอร์พูลแมตช์ที่สอง มาดูกันว่าใครจะชนะ มา โอ้ แล้วฝั่งหนูก็นำทัพมาด้วยดีอาร์ตอีซักแล้วก็เดมเบเล่อะ ของพ่ออะ มาด้วยเดียโก้โจต้าอีซักแล้วก็เดมเบเล่ มาเคลียร์แล้ว เกมเริ่ม เดมเบเล่ แทงมาเดอะบอย โอ้โหโดนทับโซบ้า สกัดก่อนแล้วเดมเบเล่เอาส่งคืนส่งผ้าเดมเบเล่แล้วเอา ส่งพลาดเหมือนกัน แล้ว
ตรงนี้ฟาวล์นะครับ
เปิดเข้ามาเปิดไม่ได้อ้าวแล้วจังหวะนี้โจต้า
เอาแล้ว
อ้าวโจต้า โอ้โหโดนลูซิโอ ดักไว้ได้ ลูซิโอของแท้อ้าวเบลลิงแฮม จูดเบลลิงแฮมเร็วมาอ้าว
เฮ้ยทำไมกดผิด กดทะลุช่อง
สีเหลืองว่าสีเหลืองจำไว้จำไว้สีเหลืองดูสีเหลืองจะรู้ช่องเลยเนี่ย นี่นะสีเหลือง เฮ้ยเอาเอาเกือบหลับแต่กลับมาได้แล้วเข้าไหมอู้โดนารุมาเซฟโอ้โห เอ้า อุ้ยอุ้ยเหนียวเกินพี่เหนียวเกิน
ให้ได้ลุ้นก่อน
มา
ให้เด็กมันได้ลุ้นก่อน
เดี๋ยวเจอ นี่อุ
นี่เป็นยังไงเล่าโชว์เหนียว
้ยเฮ้ยดับฝันอีซักอะพ่อดับฝันอีซักอะ
โชว์เหนียวอ่ะ
ลาเมเลส
นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยทำไมมันเหนียวจัง เออ อีซักยิงเข้าไหมโอ้ย
เฮ้ยโอ้โหยิงโคตรไกลอ่ะ
เฮ้ยมันจะตึงเกินไปแล้ว โอ้โหเบาเกินลูกนี้ลูซิโอ
คุณจะบอกขอแรงๆได้ไหม
เตะหน้าดอนนารุมะเลย ได้เดี๋ยวผมผมจัดให้ครับ แต่เมื่อกี้อีซักเกือบยิงเข้าแล้วนะ เอา ลื่นลื่น ลื่นไว้ก่อน เอา หูหลุดสามเลยหลุดมาสามคน อู้จะบอลพลาดเอาแล้วล้ำหน้าไปก่อน
ล้ำหน้าเฉยเลย ไม่น่าส่งเลย
โอ้โหถ้าเมื่อกี้ตัดเข้ามาตรงกลางแล้วปั่นโค้งเข้าเลยนะ อืมแล้วล้ำเยอะด้วย เปิดไกลสวยแล้วเฮ้ยโอ้โหเกือบไปแล้วไปพิมปงพิมปง แล้วเดอะบอย อีซัก ยิงไกลโอ้โหแล้ว
อื ม ไม่ได้กินง่ายๆกันหรอกครับฟาว
ฟาวไปก่อนฟาวไปก่อน ฟรีคิกแล้วเดอะบอยเกือบเข้าไปอีกเลยเอ้าเอ้า
เอ้ย
โอ้ยเกือบแล้วโอ้ครึ่งแรกเสมอกันอีกแล้ว โอ้ แต่แต่รอบแต่รอบแรกอ่ะแบบนี่เปลี่ยนซาร่ามาเลย รอบแรกหนูมันยิงยิงไปก่อน นี่ต่อตึงต่อตึง เดี๋ยววิซักไงโจต้า เบลลิงแฮม เปิดมาตีโอตีโอได้เอ้าแล้วเดมเบเล่ได้ต่อไหมเดมเบเล่ต่อได้เดมเบเล่ โอ้ยิง
กดผิดอีกแล้ว
พ่อต้องดูเลย สวยแล้วพ่อกดยิงแรงๆเลยยิงแรงๆยิงแรงๆ นี่ประตูประตูออกมา เฮ้ยแข่งกับเบลลิงแฮม เปิดมาก่อน เฮ้ยประตูออกประตูออกสวยแล้ว เฮ้ย เข้าไหมอือหือเข้าซองประตู มา อืมจานไม่ฟาวโดนบอลขอโทษทีครับจาน เอ้าเฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ยโอ้เกือบเข้า โอ้ย หืม ไปไหนครับเนี่ยไปไหนครับ พ่อต้องมานอก ต้องเข้ากรอบหนูมาแล้วก็ยิงมันจะเข้าง่ายกว่า
เอา
ได้อยู่ เฮ้ย
อืม
ประตูออกมาแล้ว พ่อยิงเลย <laughs> ประตูเฮ้ย
<laughs> ยิงอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอย่างเงี้ยเลย
ยิงไม่ได้ลงไม่ได้เล็งเลยเลย
เอ้า สวยแล้ว โอ้
กดเลียดๆเข้าไปเลยครับ
ย
ไม่ต้องเล่นแรงครับ
โอ้พ่อดูเวลาดิ
นาทีอะไรเก้าสิบ
เก้าสิบบวกสอง
เอาแล้ว หลังพลาดครับลูกนี้ เจออีซักขโมยบอลแล้วก็ยิงเลียดแปรเข้าไปเลยครับผ่านผู้รักษาประตู
โอ้โห โอ้เรามีเลสอ่ะ โอ้แล้วจบเลย
เกมที่สองพ่อชนะหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
ไม่เป็นไรให้แก้มืออีกตาหนึ่ง
โอเค
แต่ตาที่สามไปดูกันว่าใครจะ
แต่อันนี้แบบยิงนาทีสุดท้ายเลยนะ
ชนะ
ยิงนาทีเกือบสุดท้ายเลยเนี่ย
เอาแบบให้กลับมาไม่ได้ไงเกือบหลับแต่กลับไม่ไม่ได้เลยอะไรเงี้ย สามเหลี่ยมแล้ว
มาตาที่สาม
อย่าเล่นนะโกเดี๋ยวโดนแย่งเดี๋ยวโดนแย่งเดี๋ยวโดนขโมย
ตาสุดท้ายแล้วตานี้ ต่อบอลก่อนต่อบอลเน้นต่อบอลเอาเบคแฮมทำอะไรครับเนี่ย เฮ้ย เอา
ไปไหนแล้วเนี่ยวัยรุ่น
<laughs> เฮ้ย จวดจวดมาแล้วจวด หูติดก่อน โอ้บล็อกไว้ทันเฉยเลย กะจะลองยิงไกลเล่นๆ ไว้สมคิดนี่มันตายของเจ้าโอหักแน่จริงก็เข้ามา พ่อไม่แทงอ่ะ
ก็จะแทงกดผิดอะดิ
พ่อต้องดูก่อนสีเหลืองพ่อสีเหลือง สีเหลือง yellow นะ <laughs> สีเหลือง yellow สีเขียวก็ green ปรินปรินปริน เอโต
เฮ้ย
อีนามิชิเม
เฮ้ย
โอ้ โอ้โห ครึ่งแรกก็จบไปเป็นที่เรียบร้อย ครึ่งหลัง
เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์
ศูนย์ประตูต่อศูนย์
มาลุ้นครึ่งหลังกันต่อ
มา ครึ่งหลังต่อนะครับ เอ้า สวยละ ทำไมพ่อส่งโค้งจัง เอ้า อุ้ยเกือบ
โอ้โหเซฟได้ไงเนี่ย
เสียวเลยอ่ะ โอ้
เรียบร้อย
เฮ้ ย
เจอพุ่งหม่งเข้าไปตรงนี้
เฮ้ยทำไมมันยิงสวยจังเลยอ่ะ
สุดยอด ใครเนี่ย
ทับโซบ้า เฮ้ย ขอดูลูกนี้
ดูภาพช้า
เฮ้ย
เปิดแบบพุ่งมาพอดีอ่ะ
ยิงอย่างสวยเลยโอ้โห สั่งกดเชียร์ไปแล้ว มีซัก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจามจาม
<laughs>
โอ้โห เจอละ ตีเว่นเจอละ ติดเดียดิ เฮ้ย เปิดสวย แต่ไม่ไม่ค่อยแม่น ตัวอะไรเปิดไม่รู้ไม่แม่น โอ้โห อ้าวแล้ว เหมือนจะฟาวไหม อ้าว ใครโดนอ่ะ ใครโดนใบเหลือง พ่อโดนไหม
โดนโดนข้อหาอะไรไม่รู้
พ่อโดนเหรอ
อืม เฮ้ยโล่งๆ
โอ้ยซาร่า
โอ้โห
จริงเหมือนไอ้ลูกนั้นเลย เอ้าโอ้เดียทำอะไรเนี่ย เดมเบเล่มา อีซักโดนเฉยใบเหลือง งงเลยทีนี้ งง เป็นไก่ตาแตกเลย go go go
เฮ้ย
โอ้
ลูกเดียวทำไมพลาด
มันล้ำอ่ะ มันล้ำน่ะ เฮ้ย บวกเยอะๆหน่อย บวกเยอะๆหน่อย กรรมการบวกเยอะๆหน่อย กรรมการบวกเยอะๆ กรรมการบวกเยอะๆครับจาน โอ้แล้วเปิด เอา เอา โอ้
เย
หนึ่งศูนย์
้จบเกม พ่อชนะหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สกอร์เดิมเลย สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ถ้า เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนสนุก ก็จะทำไปเรื่อยๆ ทำคลิปแบบนี้อีกนะครับ
แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องดีไซน์บ้าบอลให้ด้วยนะครับ
ดีไซน์บ้าบอล